คุณผู้ชมครับตามเรื่องของเสี่ยแป้งกันสักนิดนึงนะครับก็จะเดือนหนึ่งแล้วฮะเรายังไม่ได้ตัวเขาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นมาสำหรับปฏิบัติการค้นหาล่าตัวเสี่ยแป้งเขาบอกเจ้าที่ชุดสีตรังที่ขึ้นไปสลับสับเปลี่ยนเวรบนภูเขาภูเขาบรรทัดอะ
อืม
โดนผีหลอกยกชุดเลยครับ โดนเป็นสิบนายฮะ
ผีหลอกเลยเหรอ
ผีหลอกครับและทุกนายพูดตรงกันหมดตอนที่ลงมาเนี่ยเล่าให้นักข่าวเราฟังบอกโดนเหมือนกันหมดเลย
เฮ้ย อยากฟังเลยโดนแบบไหนเนี่ย
ผีผู้หญิงด้วยพี่
โอ้
นี่ฮะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนที่เจ้าที่เขามีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังกันเนาะอย่างที่เราเล่าให้ฟังมาหลายวันแล้วคือมันต้องสลับกันเพราะว่าเรื่องของเสบียงด้วยเรื่องของความเหนื่อยล้าในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยแล้วก็ตอนนี้ตำรวจภูธรภาคเก้าท่านบอกว่ายังปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไม่มีกำหนดนะครับ
เออ ค่ะ
จนกว่าจะได้ตัวเสี่ยแป้ง เจ้าที่ชุดสีตรังที่สลับสับเปลี่ยนลงมาแล้วเนี่ยเล่าเหตุการณ์ขนหัวลุกให้นักข่าวเราฟังคุณผู้ชมครับคนสิบกว่าคนและเจ้าหน้าที่เนี่ย ผู้ชายอกสามศอกอะเล่าเหมือนกันหมดเขาบอกว่าไปนอนข้างบนสองคืน
อืม
โดนผีหลอกกันยกชุด
อื้อฮือ
เป็นผีผู้หญิงฮะ คุณตองวราพร้อมกับทีมข่าวไปคุยกับลุงสมพรสุทธาพิรมอายุหกสิบสามปีก่อนถามว่าทำไมต้องไปคุยกับลุงสมพร
ค่ะ
ลุงสมพรคือคนที่นำทางเจ้าที่ให้ขึ้นไปนอนที่ขนำแห่งนั้นที่เขาบอกว่าโดนผีหลอกกันยกชุด
อา
อ่าถามว่าเอาจริงๆลุง มันมีอย่างที่เจ้าที่เขาพูดหรือเปล่า ลุงบอกมันก็เคยมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นจริงอะแหละ
เจ็ดวันที่แล้ว
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วนะ
โอ้ยาวไกล
อันนี้ก็มีขนำของชาวบ้านอยู่เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า
จริงๆชาวบ้านเขารู้กัน
อา
แล้วขนำเนี้ยไม่มีคนขึ้นไปยุ่งอีกเลย
ตำรวจจะ
อ้าวแล้วทำไมพาไปนอนที่ขนำนั้นน่ะ
นั่นนะสิ
ตรวจสอบอย่างไร
อยากจะถามลุงสมพร
ลุง
แล้วลุงเป็นคนพาไปอ่ะ
โอ้
เออ ถามลุงเอาลุงเล่าให้ฟังไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะเขาเจอกันหมดแล้ว
เบาะแส
ลุงสมพรบอกว่าเคยมีสองผัวเมียเข้ามารับจ้างกรีดยางในพื้นที่เขาบรรทัด
อา
แล้วปกติเขาจะต้องเอาน้ำยางอะลงมาขายข้างล่างเนาะ
นี่เป็นขนำของชาวบ้านนะครับที่อยู่ริมน้ำตกท่าช้าง
อา
แต่มีวันหนึ่งชาวบ้านก็ผิดสังเกตเพราะว่าเอ๊ะทำไมสองผัวเมียเนี้ยไม่ลงมาเขาเลยขึ้นไปดูและนี่คือภาพจำลองเหตุการณ์
เลยทีเดียวครับ
อ๋อ
ที่ชาวบ้านบอกเขาไปเห็นนะฮะ เขาบอกว่าพอขึ้นไปเนี่ย สองคนน่ะกลายเป็นศพ
อุ๊ย
แล้วผู้หญิงเนี่ยมีงูเหลือมยักษ์ยาวประมาณห้าเมตรลำตัวเท่าต้นหมากใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
รัดอยู่ และหางงูอ่ะยังอัดอยู่ในรูจมูกผู้หญิงอยู่เลย
โอ้โฮ
เขาบอกร่างผู้หญิงเนี่ย กระดูกแหลกละเอียดหมดเลยฮะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนขึ้นไปมันแปลกอยู่นิดนึงคือ
ยังไง
ตายทั้งคนทั้งงูนะ
อ้าว
เออเขาบอกว่าร่องรอยในขนำเนี่ยมันมันมันเหมือนมีการต่อสู้อ่ะ เนี่ยกราฟิกเนี่ยบอกตายทั้งคนทั้งงู
อืม
แต่เจ้าหน้าที่ตอนที่ไปไปพักที่ขนำเขาไม่ทราบถูกไหม
เขาไม่ทราบเลย
เพราะลุงอำก่อนทีแรก
ก่อนผีจะอำ
ลุงอามก่อน เออ
ลุงพาไปนอนที่ขนำนี้
เออ
โถลุง
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่านอนกันไม่ได้เลย
ครับ
ก็คิดดูว่าสองคืนเนี่ยหนักหนาสำหรับเจ้าหน้าที่ขนาดไหนผู้ชายสิบกว่าคนนะพูดตรงกันหมดว่าโดนเหมือนกันหมดฮะ
แหมน่าจะเล่านิดนึงนะว่าโดนแบบไหนเนาะผีมาหลอกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไม่ได้ลงดีเทลมา
เออ
แต่ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าขนำนี้ที่เห็นไกลๆนะครับคุณผู้ชมครับมันอยู่ในป่าเนี่ยคือมันรกมากอ่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่ขึ้นไปยุ่งเลยอ่ะ
ครับ อืมอืม อืม
อ่า
ทุกคนรู้ลุงสมพรก็รู้
อืม
เออ
มีแค่เจ้าหน้าที่ที่ไม่รู้
เออ
และเจ้าหน้าที่ก็เจอดีครับ
ตอนนี้พี่ประเสริฐเขาก็รู้แล้วเนาะ
อืม
ไม่ใช่เขาไปเอาลิ้นตวัดหาผีอีกนะ
<laughs>
โอ้แต่ละ
อืมแต่ว่าเสี่ยแป้งยังจับไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ยังเลย
ยังยังยังครับ
เสี่ยแป้งไม่โดนผีหลอกบ้างเหรอ
เออ
เออมันมันก็น่าตั้งคำถามนะเขาว่าใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ไม่ควร
เจ้าหน้าที่สี่ห้าร้อยคนไปไปบุกป่าฝ่าดงไปหายังไม่เจอตัวเลยอ่ะ
เนี่ยพี่จูนคนถามเยอะว่ายังอยู่บนเขาบรรทัดใช่ไหม
อืม
บางคนบอกว่าไปลือกันบอกว่าหนีไปอินโดนีเซียแล้ว
โอ
อืม้
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกยังเจ้าหน้าที่ยืนยันมานะครับบอกว่าเสี่ยแป้งยังอยู่ที่เทือกเขาบรรทัดนะครับท่านผู้ชมแต่ยังหาไม่เจอแล้วใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ครับ
ตัวทากก็เยอะไหนจะยุงอีกงูเงี้ยวเขี้ยวขออีกอาหารการกินก็ไม่ดีหายังไงครับ
อืม
อืม
จะเจอยังไง เอาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันต่อไปก็แล้วกันนะครับในการตามล่าตัวเสียแป้งนะครับซึ่งหนีอยู่ในขณะนี้เสียแป้งนาโหนดนะครับ
ใช่ครับ